ก็สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ มิสเตอร์โมมาดานะโอเควันนี้ผมก็จะมาสอนการขโมยวัชพืชเอ้ยไม่ใช่การขโมยพืชผักนะฮะอ่ะตามที่เห็นข้างหลังผมนะฮะนั่นนั่นข้างหลังนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนการอ่าอะไรนะขโมยพืชผัก อ่าในขีดของโปรเทคในเซิร์ฟเวอร์นะเนี่ย นี่นะฮะพืชผักต่างๆนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมีวิธีการขโมยของมันอยู่นะฮะก็วิธีขโมยก็ง่ายมากเลยนะฮะโอเคก็ทำตามผมนะ อ่ะอันนี้ในอันนี้ผมใช้ mod นะอันนี้ mod mod มันไม่เกี่ยวอะไรกับอ่าไอ้นี่นะฮะ โอเคเนี่ยเคโปรเทคมันตีทำลายอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมฮะเนี่ย แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะอ่า เราเราก็เลยต้องใช้เคล็ดลับนะฮะเคล็ดลับก็คือคุณสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะคือบล็อกบล็อกอะไรก็ได้ครับหกสิบสี่อันนะฮะแล้วก็น้ำ น้ำหนึ่งถังนะฮะโอเค แล้วก็ไต่เข้าไปข้างบนนะฮะ ไต่ขึ้นไปข้างบนนะฮะอ่ะสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือเอาน้ำโรยจาก อ่าที่สูงๆนะแล้วก็เนี่ยปล่อยน้ำนะฮะเท่านั้นแหละฮะโอเคเดี๋ยวเราเราลองมาดูนะว่าว่าจะได้ผลหรือไม่นะฮะ อันนี้เป็นเซิร์ฟของ เอ็ม ซี Seksin โลกที่หนึ่งนะฮะ โอเคใครอยากเล่นก็เข้ามาได้นะ อืม โอเคไอ้นี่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 โอ้ชิบหายตก โอเคนะก็มาต่อเลยนะเมื่อกี้ตกนะ <laughs> โอเคเรากะระยะให้อยู่แบบกลางพืชนี่นะโอเคแล้วก็ เนี่ยแล้วก็วางน้ำนะวางแล้วปล่อยวางแล้วปล่อยวางแล้วปล่อยนะ นี่แล้วก็นี่นี่ฮะวางให้เยอะๆนะฮะ อ่าโอเค แล้วก็นี่ฮะอ่าเห็นไหมข้างล่าง รู้สึกอ่ามันจะทำงานกันแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปตรงนี้นิดนึงนะ เออประมาณตรงนี้นะโอเค แล้วก็ ปล่อยน้ำ น่าจะได้นะฮะได้ผลหรือเปล่า น้ำ <laughs> น้ำก็ไปนะ slow life ไม่รีบ โอเคแล้วก็ต่อบล็อกอีกนี่ นะฮะ แล้วก็วางน้ำ โอเค ดูนะว่าจะลงหน้าหน้าหน้าเห็นไหม นั่นนะนั่นนะ อ่ามันจะทำอะไรเรื่อยๆนะแล้วก็คุณก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแค่นี้คุณก็จะได้พืชอ่ามากมายมาใช้นะฮะนี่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 นะฮะ มากมายนะนี่แล้วก็ได้ของมาฟรีนะฮะ <laughs> จากกันโดนะฮะ อ่าต้องวางจากที่สูงๆให้พ้นโปรเทคนะสูงจะสูงเท่าไหร่ก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมวางน้ำในเขตของโปรเทคไม่ได้นะก็วางที่สูงๆไปเลยนะฮะ โอเคก็ผมจะมาสอนแค่นี้แหละการอ่า ในการอ่าขโมยพืชในเขตของ Protect นะฮะก็ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมแชร์ไลค์และคอมเมนต์กันด้วยนะครับคิดยังไงนะฮะโอเคก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผมคลิปนี้ bye ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับอี